มันครับหางไข่เนี่ย อันนี้ครับ
หนึ่งสองสาม
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นครับ เออเอา
เสร็จแล้วครับ
เอาเลยครับ
เอาไปปสองแล้วดินะใจเย็นลูกใจเย็น แต่เรื่องเมื่อกี้หกบ่
เอาเลยครับนับไปเรื่อยๆเลย
บ่ได้เขาบอกหันบ่ดีบ่
แม่นแม่นครับ
หืม
บ่ที่เอาเพียงออกครับ
บ่บ่นี่
บ่นี่ปิดไว้
ไปลูกไปเออ เจ็ด โอ้ใหญ่แต่ตัวนี้
ประมาณประมาณเดียวกันครับประมาณเดียวกัน
ไปลูกไปไปไป อืม สอง
อากาศของบ่อพวกนะครับ
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม
สวัสดีครับนะครับน้องมือนีนะครับหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับกามาส่งหนูนะครับของลูกฟาร์มนะครับเนาะอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเนาะกาสิพามาแนะนำบอมาแนะนำวิธีเห็ดฝาบอนะครับเนาะมาแนะนำวิธีเห็ดระบบน้ำนะครับเนาะว่ามันเป็นจังไดเดี๋ยวไปพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มกันนะครับเนาะว่าตอนนี้เขาอยู่ไสนะครับเนาะ ครับผม
ครับผมครับครับอาจารย์ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผม ตอนนี้เขาอยู่ไสครับผม
ตอนนี้ครับอยู่บ้านโคกรามครับ
บ้านโศกราม
หมู่ บ้านโคกราม
บ้านโคกรามครับผม
ครับผมหมู่สิบหก
หมู่สิบหก
ตำบลดงลิง
ตำบลดงลิงนะครับ
อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
อำเภอกำมะลาไสยนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ ครับผมครับ
นะครับเนาะ อ่า ผมก่อนก่อนก่อนที่พาไปเบิ่งบอนะครับผมขอถามแนวคิดจังหน่อยนะครับเพราะ
ครับ
อาคิดแบบใดครับมีแนวทางแบบใดคือได้หันมาลองเลี้ยงหนูทดลองเลี้ยงหนูเบิ่งครับผม
คือแต่น้อยๆแถวบ้านผมนะครับ
ครับผม
มันจะมีเอ่อเขาเอ่ยว่าน้องยามาน้องพื้อแถวนี้ครับ
ครับผม
แต่น้อยๆผมก็ไปหาห่างหนูมากิน
ครับ
ผมมักกินหนูมัก มักแต่น้อยแหละครับบัดนี้แต่นี่มาเบิ่งศึกษาเห็นคลิปเห็นอาจารย์เนี่ยยังอ่ะ
ครับผม ครับผม
ผมก็เลยว่าเออมันเข้าทาดีเว้ยอีกอย่างมันสามารถมันน่าจะสามารถสร้างเป็นรายได้ได้ไหมครับ
อืมครับผมใน
นะครับเนาะ
ครับในในรูปแบบนั้นเนาะเขาก็เลยอ่าลงทุนนะครับในในในการเฮ็ดนะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
อ่าโรงเรียนเขานี่เฮ็ดเหมือนหลายปานไหนครับประมาณ
ประมาณหาหมื่นกว่าครับ
จักห้าหมื่นก็คือเขาเฮ็ดนะครับในบ่อเลี้ยงหนูประมาณห้าหมื่นกว่าเพราะว่าเขาใส่เหล็กกับอ่าใส่เป็นไอ้
ครับ ครับ
กระเบื้องเนาะกระเบื้องกับกอบอเนาะก็คือเฮาหันเฮาที่ไปเฮ็ดแนวอื่นเฮาก็สามารถเฮ็ดได้ต่อในในรูปแบบนี้เนาะบางคนคืออาจจำนวนหาหมื่นอาจจะเป็นจำนวนที่สูงนะครับเนาะแต่ว่าคือเฮาสามารถอ่าเปลี่ยนรูปแบบที่ถ้าเห็นว่าได้เฮ็ดหนูไปแล้วเฮาก็สามารถเฮ็ดรูปแบบอื่นได้นะครับนั่นเป็นในลักษณะแบบนี้เนาะกาเบิ้งนะครับเป็นแนวทางนะครับก็คือเป็น
ครับ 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 แม่ แม่นครับ
อ่า เหล็กเกินว่าเหล็กเหล็กครับเหล็กกล้อง
เหล็กกล้องกับกำมะไนครับ
เหล็กกล้องนะครับเนาะกับมาในกับอันอ่าเป็นกระเบื้องเนาะเพื่อที่จะ
ครับ
ให้นะครับบ่เขามันบ่ฮ้อนนะครับมันบ่นั่นหลายก็คือมันสิชะลออ่ารังสีจากอ่าสังกะสีหรือสันไทยมันสิดีกว่าไอ้พวกนั้นอยู่เนาะอ่าบัดที่นี่จะให้อยู่กับเฮาอยู่กับพ่อหยังครับผม
ครับมันเย็น ครับ ผม เอ่อซื้ออัชรินครับ
อ่าอัชรินนะครับ
ครับเลือกง่ายๆเรียกว่าจ้าอัดก็ได้ครับ
จ่าอัดนะครับเนาะ
พอดีเป็นทหารอยู่ร้อยเอ็ดแต่ว่าบ้านอยู่กาฬสินธุ์ครับ
อ่าแล้ว อ่ารับ ครับผมก็คือตอนนี้ก็คือเขายังรับราชการอยู่
ยังรับราชการอยู่ครับ
ยังรับราชการอยู่ก็คือเขากลับมาเฮ็ด อ่าอาชีพเสริมนะครับเนาะ
ก็ ในความแนวความคิดคือว่าอยากเฮ็ดอาชีพเสริมไว้แล้วอยากเฮ็ดแบบให้มันมีรายได้เพิ่มหรือว่าเฮ็ดไว้ตามเรามีกำลัง
ครับผม ครับผม
เพื่อรองรับเวลาเราเกษียณอายุราชการจังซี้นะครับอาจารย์ครับ
ครับผม อ่าอ่ามื้อนี้นะครับเนาะกาสิให้จ่าอัดนะครับเนาะแนะนำบอนะครับเพราะว่าผมมาเห็นบอแล้วก็ประทับใจนะครับเนาะก็คือพื้นที่บ่หลายปานใดแต่ว่าก็คือจัดสรรปันส่วนให้
ครับ ครับ ครับ
มันมีพื้นที่ที่จะใช้หนูได้หลายนะครับเนาะเดี๋ยวให้มาแนะนำบอวงกลมเออบอสี่เหลี่ยมกันนะครับเนาะของเฮาเป็นบอสี่เหลี่ยมนะครับเนาะเอาฟังพี่นะครับเนาะ
ครับผม บ่อสี่เหลี่ยมนะครับอาจารย์ผมเฮ็ดเฮ็ดขึ้นมานี่คือ
ครับ
บ่อสี่เหลี่ยมนี่ตั้งใจเฮ็ดด้านนอกนี่เป็นขนาดเล็กกว่าเพื่อหยังเพื่อที่เลี้ยงหรือว่าให้พ่อแม่พันธุ์นะครับ
ครับผม ครับ ครับ
ส่วนสำหรับตรงกลางนะครับเฮ็ดไว้เพื่อหยังเพื่อที่จะให้เป็นบ่อขุนนะอาจารย์
เป็นบ่อขุนเนาะก็คือมันจะมีสองลักษณะเนาะก็คือมีบ่อน้อยกับมีบ่อใหญ่นะครับเนาะอันนี้ครับผมเฮาก่ออิฐเนี่ยเฮาเทพื้นก่อนบ่เฮาจะก่อครับ
ครับ ครับ กับบ่อใหญ่ครับ บ่ครับอาจารย์อันนี้ผมก่ออิฐเป็นก่ออิฐเรียบร้อยแล้วก็เทพื้นเป็นห้องเป็นห้อง
ครับ ครับ ครับ
ปรับระดับให้มันเอียงนะครับ
อ๋อครับก็คือเขาก่ออิฐเอามาพี่
ครับ
ให้กล้องมุมยำมุมก่อนนะครับเนาะก็คือเขาก่ออิฐขึ้นมาก่อน
ครับ
จับก่อนครับสามก่อน สามหรือสี่ก่อน
สี่สี่ก้อนครับอาจารย์
เขาก่ออิฐขึ้นมาสี่ก้อนนะครับเนาะเขาก็เลยจังเทพื้นข้างใน
ครับผมครับ แม่นครับ
ให้มันลาดเอียงออกมา
ทำเอียงมาเพื่อให้เวลาเรา
ครับ
เราก็เฮ็ดรูเพื่อระบายน้ำลงท่อ
ครับผม
นะครับเวลาล้างทำความสะอาดอีกเทื่อหนึ่งครับ
อ๋อมันเป็นลักษณะนั่นคือ
ครับ
เขาบ่ได้เทพื้นเหมือนทั้งโรงเรียนนะครับเขาจะก่ออิฐนะครับเนาะแต่ว่าเขา
บ่ครับ
อ่าก่ออิฐเป็นล็อกเป็นล็อกแล้วเขาก็จังบังเทบังคับน้ำนะครับเนาะมันเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับเนาะแล้วก่อมาประมาณสี่ก้อน
ครับผม ครับ ครับ
ฉาบทั้งนอกทั้งในบ่เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำฝุ่นเนาะครับเนาะมีหนูพร้อมเนาะ
ครับผม
อ่าที่ได้เห็นภาพยังชัดแต่มืดจักหน่อยอันนี้ก็คือสาบอันนี้สาบนอกสาบในนะครับเนาะ
ครับ แม่นครับฉาบนอกฉาบในครับ
ก็คือ อ่าอันนี้ประมาณสี่ก้อนแต่ว่ามันต่ำนะครับก้อนละประมาณยี่สิบห้าเซนเพราะว่ามันมีมันมีอิฐที่อยู่อยู่ในพื้นอยู่เนาะ
ครับ ครับแม่นครับส่วนหนึ่งครับ
อาจจะประมาณเครื่องก้อน อ่าจะประมาณเครื่องก้อนเนาะ
ครับผม
อ่ามาเบิ่งมาเบิ่งบ่อข้างในเนาะครับเนาะ
ครับอาจารย์
อ่าเบิ่งมาเบิ่งบ่อข้างในก็อยู่ประมาณนี้
ครับ
นี่เนาะครับเนาะเป็นฝาเลี่ยนนะครับเนาะบ่แกงปานใด
แล้วเลื่อน แล้วเลื่อนแบบเรื่องของ
เป็นฝาเลี่ยนเนาะ อ่าในบ่อนะครับเนาะในบ่อของแต่ละคนมันก็สิแตกต่างกันนะครับเนาะในบ่อก็สิประมาณนี้นะครับเนาะนี่ในบ่อเขาก็สิประมาณนี้ก็สิมีนะครับ มีระบบน้ำ
ครับ
กับอ่ามีบ่อประมาณนี้ก็ใส่ทรายจังหน่อย
ครับ
เนาะใส่ทรายจังหน่อยเพื่อที่จะอ่า ซับกินซับขี้ซับเงียวนะครับก็มีเฟี้ยงที่เขาเอาหนูลงไม้เพราะว่าอ่าหนูมันท่านได้เคยเห็นหน้ากัน
ครับ
นะครับเนาะโอกาสที่มันจะกัดกันมันสูงนะครับเขาก็เลยอาจใช้เฟี้ยงจังหน่อยนะครับเนาะก็ก็มีเกียบ แต่ว่าก็คือเขาเขาฉาบหนาแบบหรือฉาบเขาบางๆนี่
ครับบ่หนาครับอาจารย์ครับ
ฉาบบ่หนาปานใดเนาะ
บ่ปานใดครับ
ครับผม ฉาบบ่หนาปานใดแต่ก็คือฉาบบ่บ่บ่ให้หนูมันแท้ได้นะครับเนาะ
แม่นครับครับ
บัดที่นี่นะครับบ่แล้วนะครับบัดนี้เขามาบอกถึงฝากันนะครับฝาฝามันเป็นในรูปแบบใดเนี่ยแต่ละฝาของแต่ละคนมันคือกันนะครับเนาะ
ครับผม
ครับผม
ครับ
ฝา
สำหรับฝาอยู่นี่ครับอาจารย์มันมันสิผมผมเบิ่งในคลิปใดสักอย่างหนึ่งเนี่ยแต่ผมเห็นแต่ผมเออ
ครับผม ครับ
มันคือมันเรียบร้อยนะครับเบิ่งแล้วมันเรียบร้อยสวยงามแล้วก็
ครับ ครับ
ก็เลยว่าเออคันแบบแบบเลื่อนแบบหยังมันคือมันคือสิเข้าท่าอยู่เฮาเวลาเฮาเฮ็ดมันก็ง่ายครับ
ครับ
บางเทื่อคันเปิดปิดขึ้นมัน มันจั่งใดล่ะมันย้านหนูกระโดดหนูหยังเฮาสังเกตบ่ได้นะครับแม่นครับ
อ่าประมาณประมาณนี้เนาะคือมันมีเสียงมีหยังเนาะในในลักษณะแบบนี้เนาะคือความหนาของของคืออันนี้อันนี้เป็นหยังครับเป็นฝ้าที่
แม่นครับ ครับฝ้าครับ
เออ แต่ละพื้นที่บ่คือกันนะครับอันนี้อันนี้เป็นฝ้าเป็นฝ้ากระเบื้องหรือฝ้าแข็งธรรมดาซื่อๆมั้ง
ครับ ครับแม่นครับฝ้าแข็งเฮาธรรมดาเนี่ยครับฝ้าฉาบเรียบ
ประมาณ ประมาณสามมิลหรือสองมิลนี่นะครับเนาะประมาณนี้บ่
สี่มิลครับอาจารย์ครับผมครับ
สี่มิลติอ๋อประมาณสี่มิลนะครับเนาะ ฝานะครับฝาบ่อของแต่ละคนบ่คือกัน
ครับ
นะครับเนาะอันนี้เฮ็ดเป็นฝาบ่อทึบแล้วก็ อ่ามีตัวจับนะครับเนาะตัวจับเพื่อที่จะเลี่ยนนะครับเลี่ยนเลี่ยนไปในบ่อคือบ่เฮ็ดให้เกะกะของสินะครับเนาะบ่เฮ็ดให้เกะกะก็คือเลี่ยนได้นะครับเนาะประมาณนี้เนาะ
ครับ เลื่อนได้เปิดได้ให้ง่ายขึ้นครับ
เลี่ยงได้สูดได้ก็คือเปิดไปประมาณอ่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเปิดตัวเนี้ยได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
เพื่อให้อาหารเพื่อมองดูครับ
เปิดให้อาหารอะไรอย่างประมาณนี้เนาะ
ครับ
ก็คือของของไอ้ของเอิ้น เพื่อน
จะจะครับ
จ่าอัดเนาะครับเนาะของของจ่าอัดผมลืมซื้อของจ่าอัดนี่
ครับผม ครับ
ก็คืออ่ามองเนี่ยนะครับที่ที่เบื้องนะครับก็คือ แบ่งเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็คืออันนี้อาจจะประมาณอ่ายี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์หรือประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ประมาณอาจที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือหรืออาจบ่ได้เปปานไหนแต่ว่าคือมองนี้น้อยก็ฝาเขาก็เปิด
ครับ
เปิดใหญ่ก็นะครับเนาะแต่ว่ายามเปิดเขาก็บ่ได้เปิดกว้างปานใดเขาก็เปิดประมาณจัก สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะให้อาหารได้เพื่อจะเบิ่งหนูได้เนาะแต่ว่ายามเขาสิทำความสะอาดเขาก็ยังเปิดเปิดออกกว้างๆจังซี่เนาะ
อาหาร ครับ ถอดออกได้ครับ
ถอดออกได้นะครับเปิดออกจากกว้างจังซี่เนาะ
ครับผม
เป็นลักษณะแบบนี้ครับอ่ะคืออันนี้ให้มันเป็นแนวทางแล้วเอาไปปรับใส่นะครับเนาะแล้วก็คือมันจะมีเหล็กเหล็กเหล็กเสียนนะครับเนาะเหล็กเสียนอยู่ทางในเอาเบิ่งเหล็กเสียนนะครับที่ที่ร่องในการหลูดเนาะ
ครับ มันเป็นเหล็กเส้นตัวบางครับ
ครับผมเหล็กเสียนตัวบางร่องในการหลูดธรรมดาซื้อ
ครับ ครับเชื่อมไว้รองไว้เฉยๆครับ
ครับต้นทุนเขาก็จะบ่สูงปานใดเนาะ
ครับผม
สำหรับผู้ใส่ตะแกรงกะต้นทุนก็ที่ประมาณนึง
ครับ
นะครับเนาะ ครับระบบฝาก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมก็คือรูดได้หมดนะครับเป็นสูฝาครับเป็นสูฝาเป็นสูมุมเนาะ
เป็นเป็นทุกฝาครับอาจารย์
เป็นสูฝาเนาะ
ครับ
อันนี้นะครับก็คือ อ่าที่ยังบ่ได้เฮ็ดแกงเพราะว่ายังครับยังยังเฮ็ดทึบๆแบบนี้อยู่เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าฝนติ
ครับ ผมผมผมคิดว่ามันมันสิเป็นหน้าฝนน่ะมันยังมันบ่ร้อนปานใดครับก็คือว่าคันสักหน่อยเข้าหน้าหนาวนะครับคันร้อนคันหยังก็สิได้คำรับคำแนะนำจากอาจารย์ก็
ครับผม ครับ ครับผม ครับ ครับผม
ว่าจะให้เป็นตะแกรงครับ
อ่าค่อยค่อยเฮาค่อยฉีดเวท
ครับค่อยๆปรับแก้ไปครับ
อ่าอาจจะตัดตะแกรงเพิ่มตรงนี้เพื่อเฉมันระบายอากาศเนาะแต่ตอนนี้ก็คือหน้าฝนจังซี่เนาะเพื่อฝนฟ้าอิหยังสิเฮาก็สิได้บังบังอายฝนได้จังซี่เนาะหนูเฮาก็สิบ่ค่อยเป็นหวัด
ครับ ครับครับอาจารย์ ครับ
อันนี้ก็คือมุมมองและก็แนวคิดเนาะอ่ามาเบิ่งนะครับจากเบิ่งฝาแล้วมาเบิ่งระบบน้ำครับผมบัดนี้นี่ระบบน้ำเนาะ
ครับ ครับ
ระบบน้ำของแต่ละคนบ่คือกันนะครับเนาะมาเบิ่งระบบน้ำเด้อของแกอัดเฮ็ดจังไดเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งบ่อทางในนะครับเนาะ อ่านะครับอ่าเบิ่งเบิ่งสองบ่อนี่เนาะเบิ่งสองบ่อนี่เนาะ อ่าเบิ่งระบบน้ำทิ้งก่อนนะครับเนาะเฮาเบิ่งระบบน้ำทิ้งก่อน ระบบน้ำทิ้งครับผมทิ้งเฮานะครับเนาะอันนี้บ่อนะครับมันสิเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนาะมันสิมีสองลักษณะเอาให้จ่าอัดแนะนำครับผม
ครับครับมันจะมีสองลักษณะครับอัน
ครับ
อย่างแรกคือระบบไอ้น้ำน้ำกินหนูนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นตัวนี้นะครับจะเป็นซุกหนูธรรมดานะครับเวลาเปิดน้ำมาแล้วก็ที่นี่น้ำทิ้งหนู
ครับ ครับ ครับ
นะครับลงบริเวณนี้แต่เวลาบ่อนี่ผมเทปูนที่หลังอ่ะให้มันเอียงลงมุมนี่แล้วก็ที่เจาะบ่เจาะหูตรงนี้ครับ
ครับ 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 อ๋อจองหูตรงนั้นน่ะคือสามารถ
เพื่อเพื่อระบายน้ำทำความสะอาดบ่อล้างบ่อได้ครับ
ครับ ครับผมคือเฮาล้างบ่อได้ก็คือน้ำมันสิออกหมด
ครับ
นะครับเนาะแล้วการระบบน้ำทิ้งเฮานี่ไอตัวตัวระบบน้ำทิ้งตัวนี้เฮาใส่ไม่หยังเป็นท่อยหินบ่ครับ อันนี้นี่นี่นี่อันนี้เป็นท่อยหินนะครับเนาะ
แมน แมนครับอันนี้ทอที่หินตัดไว้ครับแล้วก็ปูนโบกธรรมดาครับอาจารย์
ตัดไว้นี่ ครับผม ท่อยหินเฮานี่ใส่ประมาณจักจักเซนครับ
ตัวนี้ป่ะครับ
ครับผม
ของผมใส่หานิ้วครับ
ประมาณหานิ้วนะครับประมาณหานิ้วก็คือตัดเครื่องประมาณตัดเครื่องเนาะครับเนาะตัดเสมอแม่นบ่ครับตัดเสมอทั้งหมดเนาะ
ครับ จะเอา ครับ ครับ ครับ
ครับผมแล้วก็เฮ็ดเป็นระบบน้ำทิ้งเฮ็ดบังคับน้ำออกเนาะ
ครับ
เฮ็ดเป็นบังคับน้ำออกแล้วก็
ครับ
อ่าติดจุกน้ำอัตโนมัติเนาะประมาณประมาณนี้นะครับแต่ว่าน้ำแห้งๆครับนะพี่พุ่งจวกๆนะครับผมนะ
แมน แต่ว่า ว่า อันนี้ผมผม
เอาปิดแล้ว
อันนี้ผมปิดไว้ก่อนครับอาจารย์ครับเพราะเราเอานิ้วลงกลัวมันเหล่นก่อน
ปิดปิดไปก่อนนะครับเนาะ ครับผมก็คืออ่าอันนี้มาเบิ่งระบบข้างนอกนะครับเนาะงามๆครับผมอ่าให้ให้จ่าอาจแนะนำจังหน่อยครับ
ครับ ครับ ครับระบบข้างนอกก็
คือ
คือเวลาเขาไปจุกน้ำหนูนะครับ
ครับผม
เขาตรงนี้นะครับแต่เราเดินไปของแต่ละแต่ละบ่อนะครับ
ครับ ครับผม
แต่ว่าโต๊ะน้ำทิ้งเนี่ยตรงนั้นปิดแล้วนะครับผมสิเจาะทอเขาทอทอเขาทอเขาทอปุ๊บ
ครับ ครับ ครับ
เวลาเวลาเสียน้ำทิ้งเวลาล้างทำความสะอาดปุ๊บก็จะเปิดน้ำจากระบบน้ำข้างนอกให้มันไหลออกท่อไปไปบ่อพักข้างนอกครับเพื่อทำความสะอาดอีกทีหนึ่งครับผม
ครับ ครับ ครับผม ครับผมก็คือนะครับเนาะ อ่า ทอเมนห้องทั้งสองทอนี่นะครับเนาะก็คือมันบ่บ่แม่นทอตันนะครับเนาะก็คือเฮาสิเติมน้ำจากอ่าฝั่งพุ่นนะครับก็คือฝั่งต้นน้ำเพื่อที่จะระบายหรือว่าขับน้ำหรือขับเศษอ่าเศษ
ครับ ครับ แม่นครับ
บ่ว่าเศษเฟียงเศษหญ้าที่เราใส่ไปให้มันให้มันออกได้เนาะมันเป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะของระบบน้ำถิ่มของ
แม่นครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดบ่อครับอาจารย์
ครับผม ครับผม
เราก็ปัดกวาดออกเนาะ
ครับ
มันเหลือพวกเศษเล็กๆน้อยๆเราก็ล้างให้มันลงในนี้แล้วเราก็จั่งไล่น้ำออกทางท่อนี่ออกไปครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
บ่ให้มีกลิ่นในโรงเรือนครับ
ครับ มันเป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะอันนี้ก็คือมันเป็นระบบการจัดการนะครับเนาะอ่าเป็นระบบการจัดการไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ่อนะครับเนาะการทำฝาหรือว่าเห็นระบบน้ำก็ดีนะครับเนาะถ้านะครับผู้ใดอยากจะเข้ามาเบื้องนะครับเนาะอยู่กรมกรมยังก่อนครับผม
ครับครับ ครับ ครับ อยู่ อำเภอกมลาไสยครับ
<laughs> ผมจำเสื่ออำเภอผิด
บ้านโคกรามตำบลดงลิงอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับผม ครับผมเฮาก็จังเข้ามาเบื้องนะครับเนาะหรือโทรมาสอบถามก่อนนะครับอ่าฝากเบอร์จ้าอัดนะครับผม
ครับ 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 ครับเบอร์เบอร์โทรผมนะครับ
ครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับผม
หนึ่งศูนย์แปด
ครับ
ห้าเจ็ดแปดหกครับ
ครับผม
ครับ
ศูนย์หกหนึ่ง นะครับ หนึ่งศูนย์แปดห้าเจ็ด
หนึ่งศูนย์แปดห้าเจ็ดแปดหก
แปดหก นะครับเนาะอ่าผู้ใดสนใจบ่ว่าจะเป็นพ่อแม่พันธุ์หนูนะครับ
ครับ ครับ
หรือจะเข้ามาเบิ่งระบบโรงเรือนนะครับ ระบบการทำฟาร์มทำบ่อนะครับ ของการเลี้ยงหนูนะครับเนาะอยู่ละแวกนี้กะจังไหนก็โทรมาสอบถามเบิ่งก่อนนะครับเนาะอ่าว่าช่วงนี้อยู่บ่สะดวกบ่หรือว่ายังไปราชการอยู่นะครับในลักษณะแบบนั้นเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับผมอาจารย์ ครับ ยินดีเต็มใจให้คำแนะนำครับ
ยินดีเต็มใจคำแนะนำนะครับบางทีครับผม
ครับอันใดบ่อันใดบ่ฮู้บ่นั่นผมก็จะให้สอบถามไปทางอาจารย์นะครับ
<laughs> ครับผมก็คือนะครับเนาะบางทีโทรมาค่ะถ้าบ่ได้โทรมาล่วงหน้านะครับอาจจะมีแค่แม่บ้านนะครับเนาะเพราะว่า
ครับผมครับ ครับ ครับ
อ่ายังรับราชการอยู่ต่างจังหวัดนะครับเนาะ
ครับครับ
ในลักษณะแบบนั้นเนาะนะครับผม
เข้าไปเย็นครับครับ
ครับผมโอ้สอบไปเย็นครับโอ้ไกลๆนึงเนาะกับผมกะฝากไปแล้วกันนะครับนี่มีซื้อฟ้าไหมครับ
ครับ ครับผม ยังบ่ทันตั้งเลยครับเดี๋ยวจะคุยกับ
ยังยังยังบ่ทันตั้งเนาะ ครับผมกะ
แม่กับ
ครับผม
แม่บ้านผมว่าจะเอาจังไดครับผม
ก็คือรอรอคุยกับแม่บ้านอยู่เนาะกะ
ครับ
ไงจังสิตั้งซื้อฟาร์มนะครับเนาะกำลังเริ่มต้นไม้นะครับกำลังเริ่มต้นไม้แต่ว่าก็มีแนวทางนะครับ
ครับ
มีรูปแบบที่ให้เบิ้งนะครับแล้วก็มีหนูให้เบิ้งว่าอ่าเฮาเฮ็ดไปในรูปแบบใดนะครับเนาะกะอ่าสุดท้ายนี่ก็ฝากนะครับฟองฟาร์มจะอัดไปแน่นะครับอ่าจะอัดนะครับมีอย่างแนะนำเพิ่มเติมสำหรับคนที่จะเริ่มต้นเลี้ยงหนูไหมวะครับผม
ครับ ครับ ครับผมครับ เอ่อถ้าผมแนะนำนะครับสำหรับคนที่จะเลี้ยงหนูก็อันดับแรก
ครับผม ครับ
ต้องใจฮักครับ
ครับ
คันใจฮักแล้วเฮาสิเฮาสิอยากเฮ็ดมันคือจังผมเนี่ย
ครับผม
เฮ็ดมื้อใดผมเฮ็ดจากเช้าจนค่ำ
ครับ
ผมกลับมาผมก็มาเฮ็ดนะครับผมอยากให้มันแล้ว
ครับผม ครับ
เวลาผมมาเบิ่งก็เออมันก็มีความสุขนะครับถ้าเฮาเริ่มต้นจากใจฮักคันเฮาเริ่มต้นจากเฮาบ่มีทุนหลายเฮาก็ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆขยับไปนะครับอาจารย์เนาะ
ครับ ครับผม ครับผม
แล้วก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ผมโดยเฉพาะที่อาจารย์ล่ะผมก็เบิ่งอยู่ตลอดแล้วก็
ครับผม
อันใดบ่ฮู้บ่เห็นก็โทรไปปรึกษานะครับ
ครับ
ก่อนสิลงก่อนสิหยังก็โทรปรึกษานะครับสุดท้ายแล้วก็จึงมาได้ฮอดมื้อนี้แหละครับ
ครับผม นะครับผม
ก็จะฝากไว้ครับเพราะว่าจั่งใดก็ เริ่มลงทุนเริ่มจะเฮ็ดมันเป็นกิจจลักษณะครับอาจารย์
ครับผม
เป็นรายได้เสริมไปครับ
ครับผมก็คือนะครับ ผู้ใดที่ยังไม่มีทุนหรือว่าสิเลี้ยงอีหลีนะครับคือเขาทดลองเลี้ยงก่อนคือของจ่าอันเนี่ยทดลองมาประมาณประมาณหนึ่งนะครับเนาะเขาก็เออคิดว่าเขาพอเลี้ยงได้พอมีใจอยู่ครับเขาก็ยังขยับขยายไปก็ยังกล้าลงทุนประมาณหนึ่งนะครับเนาะก็ฝากไว้แล้วกันนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้กับผมหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับกับจ่าอัดนะครับเนาะกะสิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะกะสิขอกล่าวคำว่า
ครับ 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 ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์สวัสดีครับขอบคุณหลายครับผม
ครับผมครับสี่หมื่นแปดพันนะครับเนาะอ่าสี่หมื่นแปดพันนับก่อนเนาะครับเนาะนับก่อนเด้อสามสามหมื่นสี่หนึ่งสี่ขึ้นแต่ว่าพูดน่ะสี่
สี่แปด
ขึ้นไป
ห้าพันเออสี่ห้าหมื่นพูดน่ะ
ซื้อขึ้นกลับเดี๋ยว
สื่อขึ้นกลับแม่พันไปข้าวเดียวหนึ่งไหม
จักเดือนละเนี่ยเขาเลี้ยงอยู่เลย
เพิ่นว่าเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนแต่
ดีบ่ดีบ่
อันนี้
ดีบ่ขึ้นบ่
ดีครับผู้เลี้ยงขึ้นคือขึ้น
ขึ้นนะ
ก็คือผมซื้อหนูได้หลายกำไรผมก็หลาย ผู้เลี้ยงได้หนูหลายกำไรก็มีจังซี่นะครับ
แมน อืมอืมยังยังเอาไปบ่หมดอีกนะ
ผม เรียกว่าไปว่าเมื่อนี่แย่ใจอยู่ครับเนี่ยเอาไปว่าเมื่อ
แต่สดๆเนี่ย
ครับกาบาจะอยู่ประมาณสักสองกงมั้งครับกงหนึ่งกงผมเหมือนพอดีไง
อืม
โกงหมดพอดีเลย
สาม สามกงผมสามสิบกงก็อยู่ประมาณสี่ร้อยก็โตสี่ร้อยไปห้าร้อยโต
อ่ะแล้วก็กงกันอยู่นั่นสองกงบ่เห็นแล้ว
มันใส่กันบ่ได้ไหมครับ
โอ้
มันใส่ผมก็คือใส่มาพอดีมันถือว่าโตล้มย้ำผมเรียน
บ่มันต้องลงที่กัน
แมนแมนแมน
ลำบากโอเค
สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยคิดตรงกันนี่เนาะ ทายไปบ่ครับทายไปแน่ทายไปไปคิดไม่แน่บันฮอดบ้านจะได้คิดฮอดผมว่าไม่คิดว่าถึงตัวนี้ว่าได้โทรหาเนี่ยนะ
เจเจท่วงบ่
แมนทายไปว่าได้โทรหาผมเนี่ยว่าคิดว่าถึงตัวนี้
คนแจก
โทรหาให้เราไอ้โทรเอาเลยก็ไม่เอาโทรหาไง
พอได้บอกเพิ่นว่าเอาขายหนู
เป็นหลักฐานบ่
แมนเอาเพียว่าเบื้องเนี่ยขายหนูวันแรกเนี่ยจะมาสองหมื่นซื้อมาหมื่นกว่าบาทนึงแต่ว่าเนี่ยตัวแต่ว่าลงทุนเหมือนหลายกว่านั้นนี่แหละ
จักใดอิหยัง
นับเบิ้งเนาะครับเนาะนับเบิ้งก่อนเนาะอันนี้ครับนับเบิ้งก่อนเด้อ
จักใดอิหยัง
เอาเลยมาเรานี่
นับเอา
นับเบิ้งเด้อ
นี่เจ้าของที่เรามาไหม
โอ้ยผมก็มักแต่บอกนับเงินมานับนี่ไหมแต่ว่ายังเอาเอาเบิ้งคือเก่า เอาอันนี้ทอนผมสามร้อยนะครับเด้อ
มีเงินผ่อนบ่ได้ให้ผ่อนนี่
โอ้บ่มีเงินทอนมาบ่ไปยังสั่นสองหมื่นหมื่นเพิ่นกันเลยสั่น
ให้ผ่อนให้หยังให้ไปเลยก็แล้ว
โอ้ยลดลดลงพ่อแม่ก็ได้ลดเดี๋ยวผมไปจักสองร้อยก็ได้คือผมมาไกลเนาะ
โอ้ ย
อันนี้ทอนสามร้อยนะครับเนาะ
ไปยังไง
ครับผมเนาะครับถูกต้องกันเนาะวันนี้เอากงขึ้นได้บัดที่นี่ <laughs> ว่าได้ดีใจนะโอ้ยขายหนูเผือกงวดละสองหมื่นพุ่นนะไอ้ว่าได้ตลอดคนลื้อคนซาได้ตลอดครับ
ลงทุนเท่าไรก็สร้างมันเนาะ
นับมึงครับพ่อสิบบ่ เพราะว่าผมดึงอันใดออกบุกหัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าแสดงว่านี่
แม่นครบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับเนาะเห็นบ่
เนี่ยเดี๋ยวทัน
ไล่เบิ่งดูครับบ่บ่มันหัวได้เจ็ดหนึ่งจะเฝ้าไป
ฮะ
ไล่เบิ่ง
อ๋อแม่นบ่หนึ่งสองสามสี่
โอ้ย
สี่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
เออนั่น
สิบแปด
เอาครับ
หกร้อยโอเค
เอาครับเนาะ
บ่ต้องทอน
ก็ต้องทอนเนาะ ผมคงเลย
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม